สุรเสน พยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน บทประพันธ์ของท่านอาจารย์อภิชาติ กมุทชาติ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นที่ฐานบัญชาการกองพันลิตเติ้ลไทเกอร์กรุงโซล ร้อยโทเทิดรัมพูรา เดินเข้ามาอย่างหน้าห้องของรองผู้การ เขาพบว่าริเกะ เลขานุการคนสวยนั่งยิ้มหวานอยู่หน้าห้องท่านรองเช่นเคย นี่เทิด คุณเข้ามาหาฉันคราวหลังคุณไม่ต้องเอาดอกไม้มาให้ฉันก็ได้ ก็ผมรู้นี่นา ว่าคุณชอบดอกกุหลาบสีเหลือง ผมก็เลยนำมามอบให้คุณ คุณพูดแบบนี้แสดงว่าอยากได้ลาเต้อีกแก้วละสิ ใช่เลยได้แก่ ก็ลาเต้ของคุณเป็นลาเต้รูปขนนก ที่อื่นไม่มีแบบนี้นี่นา เอาเถอะเอาเถอะ คุณเข้าไปคุยเรื่องงานกับท่านรองผู้การ ฉันค่อยยกลาเต้ไปให้ก็แล้วกัน ขอบคุณมากเลยแก ลาเต้ของคุณหอมอร่อยที่สุดในโลกเลย ชายหนุ่ม ยื่นดอกกุหลาบสีเหลืองใหม่ส่งกลิ่นหอมเหมือนเพิ่งตัดมาใหม่ๆ หยดน้ำยังพราวอยู่บนกลีบดอก ริเกะ รับเอามาเสียบไว้ที่แจกันที่โต๊ะของเธอ พลางนึกในใจ มองตามร่างสูงสมาร์ทนั้น เดินอกตั้งหายเข้าไปในห้องทำงานของท่านรองผู้การ เทิดหนอเทิดกุหลาบดอกนี้ดูใหม่และสดเกินไป ฉันรู้แล้วว่า คุณจะตัดออกมาจากที่ไหนสักแห่งในสวนของสำนักงานนี้แหละ นี่เทิดคุณดูข่าวนี่ ท่านรองผู้การ เอาหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ล่าสุดให้เขาดู หัวข้อข่าวพาดข่าวไว้ว่า เกิดเหตุระเบิดที่สวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นของสวนสนุกยงมาแลนด์ เราพบว่ามีผู้เสียชีวิต พาดหัวรองลงมาเป็นข่าวเกิดเหตุทะเลาะวิวาทที่สถานบันเทิงของกเยซอน และในข่าวบอกว่าเกิดจากนักจารกรรม กลุ่มคนร้ายได้เข้าจารกรรมข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเสรี โดยใช้วิธีการทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อน และสังหารแนวร่วมของฝ่ายโลกเสรี ท่านรองคิดว่ามันเกิดจากฝ่ายนักจารกรรมของเกาหลีเหนือ ใช่ ข่าวด่วนจากหน่วย SIS กรุงปารีสส่งมาว่านักจารกรรมคนนั้นแฝงมาในรูปของนักบวช เอ๋นักบวชเหรอครับ เทิดเอามือเกาคาง ใช่เป็นนักบวชซางเฮ ข่าวมีมาแค่นั้นเพื่อความปลอดภัยของสายหน่วยข่าวกรองและความปลอดภัยของด้านข่าวสาร ผมไม่อยากให้คุณทำพลาดแบบไมโครชิปนั่นอีกโธ่ท่านรองก็ ไมโครชิป เราก็ได้คัดลอกเอาไว้แล้ว แถมไม่เขียนโปรแกรมสอดแนมเอาไว้อีก ท่านรองคงไม่คิดจริงๆว่าผมพลาด ฮะ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นเทิดคราวหลังคุณทำอะไรต้องปรึกษาผมก่อนสิ ขอโทษครับท่าน เหตุการณ์มันฉุกละหุกครับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นขอโทษค่ะ กาแฟของร้อยโทเทิดกับของท่านรองผู้การค่ะ ลิเกะ ของผมเอาวางไว้ข้างนอกก่อน ค่ะ ลิเกะในชุดกระโปรงรัดรูปถือแก้วกาแฟเข้ามาในห้อง คุณเทิดทำไมคุณไม่ทานกาแฟในห้องท่านรองคะ ผมจะออกไปดื่มข้างนอก ข้างในนี้แอร์มันเย็นเกินไป ค่ะ ลิเกะ ชำเลืองสายตาอันหวานเยิ้มมายังเทิดก่อนจะเดินสะบัดก้น ออกไป ตาดำยาวงอนเป็นแพรกับชุดกระโปรงสีม่วงแนบเนื้อรัดรูปนั้นน่าดูเป็นอย่างยิ่ง ท่านรองครับ ถ้างั้นผมต้องขอตัวก่อน สืบได้ความมาอย่างไรแล้วผมจะเขียนรายงานส่งนะครับ เทิดลำพูรา ลุกขึ้นโค้งคำนับแล้วรีบเดินออกจากห้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวเทิดผมยังฟังไม่จบ แต่ดูเหมือนเทิด จะไม่ได้ยินเขาเดินออกจากห้องไปเสียแล้ว ลิเกะเลขาสาวสวยลุกขึ้นจากเครื่องพินบีดของเธอพร้อมกับถ้วยกาแฟ เทิดค่ะ นี่กาแฟของคุณค่ะ ชายหนุ่ม เอื้อมมือมารับแก้วกาแฟลาเต้นั้นไว้ ยกขึ้นจิบระวางมันลง แต่อีกมือหนึ่งเขาไม่ได้ปล่อยมือ ข้อมือของลิเกะเลยกลับดึงเธอเข้ามาก่อน หอมที่ใจจริงๆลาเต้หรือว่าตัวดิฉันคะ ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละ แต่ได้ผมเลือกเอาคุณเนี่ยลิเกะ คุณหอมไปทั้งตัวอยากค่ะ นี่ห้องทำงานนะคะ เดี๋ยวถ้าลองออกมาเห็น ถ้าลองไปออกมาเห็นหรอกนะ ผมให้เขายุ่งกับกองอสารนั่นแหละ ชายหนุ่ม จูบเธออย่างดูดดื่มพร้อมกับจับสะโพกงอนนั่นเนื้อนั้นอย่างสมอยาก เธอ ฉันเห็นสายตาของคุณตั้งแต่อยู่ในห้องนั้นแล้ว ว่าคุณคงอยากทำแบบนี้ละสิ ลิแก คุณนี่ช่างรู้ใจผมเสียทุกอย่างจริงๆก็งานของดิฉันเป็นเลขานุการนี่คะ จริงสิลิแก งานคุณเขียนรายงานให้ผมด้วย เทิดนะเทิด คุณก็ช่วยฉันทุกทีเลย ก็ผมรักคุณนะลิแก แกรี่ พาลิสเตอร์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะปฏิบัติภารกิจในกรุงโซล เดินออกมาจากห้องน้ำในห้างเมียงดงสโตร์ เขาหันหลังเช็ดมือที่เปียกกับกระดาษและยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา บอดี้การ์ดสองคน ขนาบข้าง สายตาของบอดี้การ์ดเหลือบไปเห็นชาวเอเชียคนหนึ่ง สวมผ้าคลุมยาวสีเทา มีผ้ารัดเอวโกนศีรษะล้านเลี่ยนเหมือนเป็นนักบวชสามคน กำลังจ้องมองเขม็งอยู่ที่ปากทางเดินมาในห้องน้ำคนที่ยืนอยู่กลางนั้นร่างผอมและตัวสูงมาก กำลังจ้องมองด้วยสายตาที่ดุดัน ระวังท่านเอาไว้ ชายคนนั้นดูเหมือนสักคนที่สายเราแจ้งมาเลย บอดี้การ์ดคนแรกกระซิบกับเพื่อนก่อนที่จะเดินตรงเข้าไปหาชายนักบวชตัวสูงคนนั้น แต่ชายนักบวชชักปืนเก็บเสียงกระบอกยาวสีม่วงออกมาจากผ้าคลุมโอ้ ไร้ซึ่งคำพูดทักทายใดๆ มีเสียงดัง บอดี้การ์ดคนแรกหงายหลังล้มลงไป แกรี่ พาลิสเตอร์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศเงอะงะจะหันหลังหนี บอดี้การ์ดคนที่เหลือดึงแขนเจ้านายให้วิ่งไปเสียอีกทางหนึ่ง นักบวชทั้งสามต่างก็วิ่งตามออกไปด้วยความรวดเร็วและคล่องตัวไม่สมกันเป็นชุดที่สวมใส่ มาดีครับท่าน รถของเราจอดอยู่ทางโน้นอีกหนึ่งบล็อกแต่เหมือนจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ บอดี้การ์ดและรัฐมนตรีช่วยสหรัฐวิ่งไปที่รถเก๋งคันใหญ่นั้น ก็พบว่ามีนักบวชอีกสองคนยืนรออยู่แล้ว เขาตัดสินใจวิ่งเข้าต่อไปอีกทาง เสียงฝีเท้าหลายคู่วิ่งไล่มาดังตึกๆเอาไงครับท่าน ซอยนี้เป็นซอยตัน พวกเราไปต่อไปไม่ได้แล้วบอดี้การ์ดอาล่าลัง ชักปืนออกมาถือเอาไว้ พวกนักบวชเถื่อนเมื่อมาตามมาทันก็ตั้งเข้ารายล้อมทันที งั้นคุณก็สู้ตายกับมัน สู้ตายนะครับท่าน ใช่ สิ้นเสียงคำตอบของบอดี้การ์ดนั้นก็มีเสียง บอดี้การ์ดคนที่สอง ล้มลงจมกรองเลือด เมื่อปืนหัวร้านร่างสูงกำลังจะเล็งปืนมามีเสียงตวาดอีสาวดังขึ้น หยุดที่นี่นะพวกหางเซ็ง หญิงสาวในชุดสีดำรัดรูป สวมเสื้อเปิดไหล่อวดรอยสัก ดอกซากุระสีแดงและหน้ากากคาบุกิ มาจากทางไหนไม่มีใครทันได้สังเกต เธอพุ่งตัวมากดไหล่กะลี่พาลิสเตอร์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศ ที่อยู่ในชุดสูทสีเทาให้ก้มหมอบราบลงบงร่องพื้นข้างทาง เฮ้ Who are you คุณเป็นใคร ก้มลงท่านรัฐมนตรีอย่าโผล่หัวขึ้นมาโผล่ไปอีกคุณตายแน่หญิงสาวสั่งด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาด เสียงรถเก๋งห่อตะบึงเข้ามาในซอยพร้อมเสียงเบรกดังเอียด รถเบนซ์คันนั้นหมุนคว้างกลางถนน ขวางระหว่างทางพวกหางเซงกับฝ่ายรัฐมนตรีช่วยและหญิงสาวเอาไว้ นั่นนำรถของฉันนี่ แกรี่พาลิเตอร์ มองเห็นรถเบนซ์กันกระสุนของตัวเองก็จำได้ ขึ้นมาเร็วคาโอริ พาเขาขึ้นมาด้วยเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกเทิดที่คุณในนั้นหรือเทิด เสียงเครื่องยนต์แว่วมาไกลๆ พร้อมกลิ่นน้ำมันเก่าในอากาศ เทิดลำพูรา เปิดประตูรถและตะโกนไปทางแกรี่ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ แกรี่ทางนี้ประกันได้แล้วเดี๋ยวมันก็ไล่ตามทันหรอก แกรี่ พาลิสเตอร์หยุดก้าวเท้าใบหน้านิ่งสนิทมองรถของเทิดอย่างไม่ไว้วางใจ จำเป็นฉันมีคนของฉันมารับเทิดขมวดคิ้วยุ่งอะไรวะ ท่านรัฐมนตรีช่วยตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาเลือกมากนะท่าน เราจะต้องหนีก่อนแกรี่ชูมือขึ้นโบกเรียกรถเก๋งสีดำที่ขับมาช้าไฟหน้าส่องแสบตา ฉันจะไม่ขึ้นรถคนที่ไม่รู้ว่าอยู่ฝ่ายไหนแน่ โดยเฉพาะไอ้คนที่เคยเปลี่ยนข้างมาแล้วอีกหนึ่งครั้งแกรี่เริ่มเสียงกร้าว เฮ้ย นี่มันพูดให้มันดีๆนะพาลิสเตอร์ ฉันเสี่ยงชีวิตช่วยนายออกมาจากทะเลทรายนรกนั่น แกรี่หัวเราะเสียงเย็นๆเฮ้ย number one ฉันรู้หรือว่าแกก็แค่ทำตามคำสั่งของใครอีกคนหนึ่งกันแน่ รถเก๋งคันนั้นจอดสนิท ประตูด้านหลังเปิดออกมีชายชุดดำสองคนก้าวลงมายืนเงียบๆแกรี่เดินไปขึ้นรถโดยไม่หันกลับมามองเทิด ขอบใจสำหรับทุกอย่าง แต่เส้นทางของเราจบมาแค่นี้ เทิดกำมือแน่นมองตามด้วยแววตาเจ็บแปลบ ลี่นี่แกกำลังเดินไปนรกโดยไม่มีใครคุ้มหลัง หวังว่าแกไปให้รอดนะแกรี่ เทิดรำพูรา กระแทกประตูรถเก๋งปิดสนิท ก่อนจะพูดกับสาวสวยคาวริขับไปเลยคาวริเราไม่มีเวลาแล้ว คาวริหญิงสาวชาวญี่ปุ่น ผูกผ้าผูกผมสีแดงที่ปลิวสะบัดตามแรงลมเหยียบคันเร่งจมมิด ล้อหมุนส่งเสียงหวีดก่อนพุ่งทะยานออกจากลานจอดโกดัง ท่ามกลางเสียงหัวใจเต้นแรงของทั้งคู่ พวกซางเฮพวกมันจะตามมาไหม คาวริถามพลางเหลือบมองกระจกหลังมันต้องมาแน่ เทิดพูดเสียงเย็น กำปืน M1911 คู่กายในมือแน่น โดยเฉพาะคนอย่างพันลิสเตอร์ ตอนนี้มารู้ตัวแล้วว่าเราเองก็จะเล่นมันเหมือนกัน ห่างออกไปไม่ถึง1 นาที รถเก๋งสีดำคันหนึ่งทะยานออกมาจากเงามืด ไฟหน้าแยงตาแสบวิญญาณ แกรี่พาลิสเตอร์อยู่เบาะหน้าข้างๆสมุนมือปืนสองคน เขาเหยียดยิ้มบางๆพลางสั่งเสียงนิ่ง ยายนัมเบอร์วันมันหลบหนีไปได้ฉันต้องการของจากนางผู้หญิงนั่น เสียงปืนดังสะท้านขึ้นท่ามกลางความเงียบ สมุนของแกรี่โผล่จากหน้าต่างรถ ชักปืนกลมือกระหน่ำใส่ท้ายรถของเทิด กระจกหลังแตกร้าวทันทีเสียงเศษแก้วปลิวว่อน คาโอริ หักพวงมาลัยหลบเข้าไหล่ทางรถแทบเสียหลัก กระจกนี่ไม่แค่กระสุนนี่หว่าเทิดพึมพำ มันยิงมาแล้วคาโอริร้องตกใจ เทิดโผล่ตัวขึ้นจากหน้าต่างฝั่งซ้าย พิงตัวกับขอบประตู เล็งยิงสวนกลับ คมกระสุนหนึ่งนัดเจาะฝากระโปรงหน้ารถของแกรี่อีกนัดเฉียวไหล่สมุน ด้านขวาเลือดสาดจนพวกมันต้องหลบกลับเข้าไปในรถ แกรี่ ยังคงยิ้มเยือกเย็น ดวงตาคมกริบของมันมองเป้าหมายอย่างนักล่า ขยี้มัน นางคาโอริ อีนางญี่ปุ่นนั่น ของที่เราต้องการ รถของคาโอริกับเทิดซ่อนตัวอยู่โรงจอดรถร้างกลางเมือง เสียงเครื่องยนต์ดับลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักของทั้งสอง เชิดเช็ดเลือดที่ข้างแขนตัวเองจากการโดนอะไรไม่รู้จากช่วงชุลมุน เขาหันกลับมามองหน้าสาวสวยคาโอริ พวกมันไม่ปล่อยเราแน่ นี่มันคงไม่ใช่แค่เรื่องแค้นส่วนตัวแล้วล่ะ เทิดพูดเสียงต่ำ คาโอริหยิบแฟลชไดรฟ์เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดจากกระเป๋าเสื้อใน ยื่นให้เทิดด้วยมือสั่นเล็กน้อยเทิด ในนี้มีหลักฐานที่ฉันขโมยได้จากห้องเก็บข้อมูลลับขององค์กร เทิดรับมาชั่งใจเล็กน้อยก่อนดึงลิ้นชักหยิบแท็บเล็ตออกมาเขาเสียบไดร์เข้ากับแท็บเล็ต หน้าจอสว่างวาบขึ้นพร้อมโฟลเดอร์ชื่อ Project Mirror Palister เทิดรัมพูราขมวดคิ้วอะไรของมัน เขาเปิดไฟล์วิดีโอวงจรปิดภาพในคลิปคือแกรี่พาลิสเตอร์สวมชุดเจ้าที่ระดับสูงกำลังยื่นแผนผังยุทธศาสตร์ขององค์กรให้กับชายในชุดสูทสีดำชาวเกาหลีเหนือ ไม่ใช่ใครอื่น แกนำศัตรูหมายเลขหนึ่งขององค์กรไอเวน มีหน้าล่ะ แกรี่เป็นแกได้เองเป็นหนอนบ่อนไส้ของพวกเรามาตลอด เทิบคำรามเสียงต่ำ คาโอริพูดเสียงเคร่ง แกรี่เขาเป็นคนวางแผนให้หน่วย IS ถูกรอบไปที่ชายแดนเกาหลีเหนือ และโดนสังหารทั้งหมด แกรี่คือคนที่ทรยศต่อองค์กรเอง เทิดกำหมัดแน่นดวงตาแดงวาบ แกรี่ มันเป็นคนฆ่าหมายเลข9เสียงรถยนต์หลายคันแล่นเข้ามาใกล้ไฟหน้าสาดวาบจากภายนอกโรงจอดรถ คาโอริสบตาเทิด เราจะเอาคืนเขายังไงดี จะหลบหนีหรือจะสู้ ยังมีพวกนักบวชนั่นอีกล่ะ เทิด ยัดแฟลชไดรฟ์ใส่เสื้อ เราจะหนีอีกคาโอริ ได้เวลาเอาคืน ขอรถให้ผมขับแต่เทิดคุณกำลังบาดเจ็บนะ เทิดยิ้มให้กับหญิงสาว ผมไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมันมีวุฒิเหนือกว่าคาโอริมาเถอะให้ผมขับเอง หญิงสาวนิ่งไป เทิดคุณอยู่ระดับไหนของ IS ฉันต้องไว้ใจคุณก่อน ฉันรู้ว่าที่คุณตามฉันมาเพราะคุณเป็น IS มันจะเป็นคาโอริ ผมเอง ไม่รู้ระดับของคุณใน IS เหมือนกัน บางทีผมอาจจะเป็นแค่ทหารอาสาลิตเติ้ลไทเกอร์ตัวเล็กๆไม่มีระดับอะไรก็ได้ หญิงสาว ถอนหายใจ งั้นก็ตามใจคุณ แสงไฟจากตึกสูงใจกลางกรุงโซลส่องสะท้านลงบนถนนเปียกชื้นรังฝนโปรยปราย รถยนต์สองคันแล่นด้วยความเร็วสูง ฝ่าการจราจรอันวุ่นวาย กลิ่นไฟไหม้และเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มไปทั่ว เทิดรัมพูรา กำพวงมาลัยแน่น ในตาแน่วแน่มองกระจกหลัง รถของการีพาลิสเตอร์และบอดี้การ์ดของเขากำลังไล่จี้ตามมาติดๆขณะที่คาโอรินั่งเครียดอยู่ข้างหลัง มีรถของแกรี่ ไล่ตามมาติดๆมันไม่ยอมปล่อยเราไปง่ายๆแน่ เธอกล่าวเสียงเครียด เทิดไม่ตอบ แต่ในใจเขาคิดว่าเป็นเขาเองต่างหากล่ะที่จะไม่ปล่อยแกรี่ไป เทิดเร่งเครื่องยนต์ พารถสไลด์เข้าเลี้ยวแคบริมถนน ตลาดกลางคืนที่เรียงรายสองข้างทางเต็มไปด้วยผู้คน รถคันหลังยังคงไล่ตาม ราวกับเป็นนักล่าที่ไม่มีวันหยุด แกรี่มองเทิดผ่านกระจกหน้า สั่งการลูกน้องด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ บีบนัมเบอร์วัน ตอนมันให้จงมุมอย่าไม่หนีไปได้ รถทั้งสองคัน พุ่งเข้าช่องทางแคบ วิ่งฝ่าภายใต้สะพาน ตัดผ่านถนนเล็กๆท่ามกลางแสงไฟนีออน เทิดมองหาทางออกพาคำนวณว่าต้องกำจัดพวกนั้นอย่างไร เสี้ยววินาทีต่อมา เทิดลำพูราตัดสินใจขับรถเข้าไปในตรอกที่แทบไม่มีทางออก เทิดพูดกับคาวริด้วยเสียงมั่นใจคาวริคุณจับให้ได้ก็แล้วกัน ผมกำลังจะพาคุณเล่นเกมแห่งโชคชะตากับพวกมัน เสียงเครื่องยนต์ดังคำรามก้องไปตามถนนในกรุงโซล เทิดกุมพวงมาลัยแน่น เร่งเครื่องผ่านแสงไฟนีออนที่สะท้อนบนถนนเปียกชื้น คาวรินั่งข้างๆจับเบาะแน่นพลางมองไปด้านหลัง รถของแกรี่ยังคงไล่ตามมาไม่ลดละ ทางแยกข้างหน้ายังโล่งอยู่ คาวริรีบบอก พลางหันกลับไปมองแวบหนึ่ง สายตาสวยของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เทิดนิ่งไม่พูดอะไร เขาเลี้ยวรถฉับพลัน แหวกผ่านตรอกแคบ เสียงล้อบดกับพื้นถนนด้วยเสียงเสียดสีดังเอียดสนั่น ก่อนที่จะพุ่งออกจากมุมมืดและเข้าสู่ถนนสายหลัก เทิดมองเห็นสัญญาณไฟแดงอยู่ไม่ไกล แต่ไม่มีเวลาจะหยุด รถพุ่งผ่านไฟแดงไปมีเสียงแตรดังขึ้นทุกทิศทุกทาง เราต้องสลัดมันออกไปได้ก่อนแล้วหาจังหวะ เทิดพูดเสียงหนักพาคำนวณเส้นทางต่อไปในหัว แกลี่ ยังคงตามมาไม่ลดละ รถของแกลี่เคลื่อนเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บอดี้การ์ดของแกลี่เริ่มเคลื่อนไหว คาวริหันไปมองและกัดริมฝีปากแน่น ดวงตาสวยสั่นระลิกราวกับแสงไฟในยามค่ำคืน เทิดพวกเราต้องรอด ถ้าเรารอด คุณช่วยล้างแผลให้ผมด้วยนะ ขอเพียงเรารอดเรื่องแค่นี้คุณวางใจได้เลย ชายหนุ่ม ยิ้มน้อยๆอวดเขี้ยวเสน่ห์ของเขาแต่ดวงตาไม่จะดูกุ้มกิ่มก็ออกจะมีแววแปลกๆค่ำคืนในกรุงโซลยังคงวุ่นวาย ผู้คนเดินขวักไขว่ รถยนต์แล่นสวนกันเป็นสาย เส้นทางที่เทิดเลือกจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะหลอกล่อกำจัดแกรี่ได้หรือไม่ คาวริไม่มีทางจะรู้ได้เลย เสียงกระจกเลื่อนลงดังแว่วผ่านมาสายลม เทิดคว้า1911คู่กายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว กระบอกสีเข้มดำมะเมื่อมสะท้อนแสงไฟถนน เขาไม่มีเวลาลังเลแกรี่และลูกน้องไล่ประชิดมากขึ้น เสียงปืนคำรามก้องในค่ำคืนของกรุงโซล เทิดเหนี่ยวไก ส่งกระสุนพุ่นออกไป กระแทกฝากระโปรงหน้ารถของแกรี่ไฟหน้าแตกกระจายเป็นเศษกระจก ลูกน้องของแกรี่โต้กลับกระสุนพุ่งเฉียดตัวเทิดเขาหักพวงมาลัยฉับพลันเขาได้ส่งเสียงร้องเบาๆขณะรถสะบัดหลบออกไปทางซ้ายเอ๊ะ เขาได้จับไม่แน่น เทิดตะโกนพลางยิงนัด คมกระสุนเจาะเข้ากระจกข้างของรถอีกฝ่าย ลูกน้องของแกรี่ตอบโต้บ้าง กระสุนเฉียดขอบตัวรถของเทิดไปเพียงเสี้ยววินาที ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเสียงเครื่องยนต์กระจกแตกและเสียงปืนต่อสู้สนั่นหวั่นไหวในใจกลางกรุงโซล ค่ำคืนนี้เขาไม่มีทางถอย เทิดลำพูรา กดคันเร่งรถของเขาพุ่งไปข้างหน้า เสียงยางบนถนนดังลั่นขณะที่เทิดกระชากพวงมาลัยอย่างแรง รถของเทิดสะบัดไปทางซ้ายก่อนจะเลี้ยวฉับพลันสกัดทางแกรี่ ทำรถอีกฝ่ายเสียสมดุลล้อหมุนฟรีบนถนนที่เปียกชื้น แกรี่มันจบแล้ว เทิดกัดฟันสาดกระสุนเข้าใส่อีกชุดพลางเหยียบคันเร่งหนีออกจากแนวปะทะ คมกระสุนของเทิดเจาะเข้าข้างหน้าต่าง คาวริตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหันไปมองรถของแกรี่หมุนคว้างเสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นก่อนจะพุ่งออกจากถนนตกข้างทางไป แกรี่และลูกน้องหายไปจากกระจกหลัง เทิดหายใจหนัก ขณะที่เขาประเมินสถานการณ์ เขายังไม่รู้ว่าพวกมันได้รับผลกระทบแค่ไหน แต่สิ่งที่แน่ชัดคือพวกเขาสลัดตัวรอดจากการไล่ล่าที่อันตรายที่สุดในค่ำคืนนี้แล้ว อาจทำให้ฝ่ายแกรี่บาดเจ็บไม่น้อย เราสองคนต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ตำรวจกรุงโซลจะมาวุ่นวายด้วย เทิดพูดเสียงเข้ม กดคันเร่งอีกครั้ง ฝ่าความเงียบสงบของถนนโล่งที่ตอนนี้มีเพียงเขาคาวริและค่ำคืนที่ต้องดำเนินต่อไป คาวริ หายใจหนัก เหลือบมองหน้าชายหนุ่ม หัวใจยังเต้นแรงจากการไล่ล่าที่เพิ่งจบลง เธอเหลือบมองเทิดที่จับพวงมาลัยแน่น สายตาเขานิ่งสงบราวกับเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงคืนธรรมดาธรรมดาในชีวิต เทิดพวกมันจะรอดไหม ก็ตามที่คุณเห็นเลยคาวริ พวกมันอาจจะรอดหรือไม่รอด คุณเป็นใครกันแน่ คาวริถาม พลางจ้องมองใบหน้าของเขา เทิดหันมาสบตาเธอดวงตาคมกริบของชายหนุ่มสะท้อนแสงไฟ จากถนนยามค่ำคืน เทิดลำพูรา ยิ้มเล็กน้อย ลักยิ้มข้างแก้มซ้ายปรากฏขึ้นแต่คราวนี้ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเหมือนทุกครั้งในก่อนหน้านี้เลย มันแฝงมาด้วยบางอย่างที่คราวนี้เธออ่านไม่ออก ผมก็แค่คนธรรมดาที่รู้จักเอาตัวรอด เทิดตอบเสียงเรียบ พลางเลี้ยวรถเข้าสู่เส้นทางที่ปลอดภัยกว่าก่อนหน้านี้ คราวนี้ ขมวดคิ้ว เธอไม่แน่ใจว่าควรเชื่อคำพูดนี้หรือไม่ เพราะนักเที่ยวราตรีธรรมดา หรือสมุนไอเอสชั้นต่ำ คงไม่มีฝีมือขนาดนี้ และไม่มีทางจะยิงปืนหรือขับรถหลบหนีแบบที่เทิดทำได้ ฉันไม่คิดว่าคุณจะเป็นแค่นักเที่ยวกลางคืน หรือพวกลูกน้องธรรมดา คุณจะต้อง เป็นคนสำคัญของ IS คาวริกล่าวเบาๆ แต่แฝงไปด้วยความสงสัย หรือว่าคุณคือคนคนนั้น สุรเสนพยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน เธอไม่ตอบทันที ชายหนุ่มเพียงแค่ยิ้มบทรักยิ้มและเขี้ยวเสน่ห์อีกครั้ง ทิ้งให้ความเงียบในรถเป็นคำตอบ แทนคำพูดของเขา